สวัสดีแฟนๆซูไบทุกคนนะครับ อยู่กับโจซูไบกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็จะพามานะครับ ชมกิจกรรมสุดพิเศษกับ Honda E-Clutch The First Exclusive Trip and Track นะครับที่ทางค่าย Honda เนี่ยได้พานะครับ User ลูกค้านะครับที่ใช้ Honda E-Clutch ไม่ว่าจะเป็น CB 650R หรือว่า CBR 650R มาร่วม Enjoy กับทริปนะครับในทริปของกรุงเทพ เพชรบุรีนะครับ
อยากพาทุกท่านไปเปิดประสบการณ์นะไปลองสัมผัสสนามแข่งนะครับ เบื้องต้นอาจจะเริ่มจากแก่งกระจานก่อนนะเดี๋ยวเราต่อยอดไปที่สนามช้างไป Track Experience อะไรต่อนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามในเพจFacebook Honda Big Bike ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขี่ตามกันเลยครับ ขี่ตามกันเลยครับขี่ตามกันเลยครับ ครับ
หลังจากการขับขี่ในทริปเนี่ย มีกิจกรรมพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่มอบให้กับลูกค้าด้วยก็คือการขับขี่ใน track นะครับที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีด้วยกันนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมได้อัดคลิปไปแล้ว เนื่องจากว่าฝนมันตกหนักมากนะครับก็ถือว่าถ่ายบรรยากาศมาได้นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นความสนุกเป็นซีนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทาง Honda เนี่ยเขาให้กับลูกค้านะครับที่ใช้รถของ e-Clutch ได้ร่วมสนุกกับทริปในครั้งนี้อีกด้วย ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้ลิ้มลองเนาะขับขี่ทั้งบนถนนนะครับรวมไปถึงขับขี่ใน track มอบประสบการณ์ให้อย่างเต็มพิกัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ 2 นะครับ ของกิจกรรม Honda E-Clutch นะครับ The First Exclusive Trip and Track ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปอ่างเก็บน้ำนะครับไต่หนุ่ยห้วยไม้เต็งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะขับขี่นะครับเลาะเส้นทาง unseen นะที่ภูผาแรดจังหวัดราชบุรีด้วยกันนะครับ โดยระยะทางรวมเนี่ยก็ประมาณ 200 กว่ากิโลเมตร ก่อนจะวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ ด้วยเจ้า CB 650R E-Clutch นะครับ ซึ่งจะเป็นทริปรถ E-Clutch ทั้งหมดเลยนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ จะสนุกแค่ไหนไปดูกันนะ
วันที่2แล้วนี้วันนี้เราจะวิ่งประมาณ 200 กว่าโลเหมือนกัน วันนี้เราก็จะเอาประสบการณ์จากที่เราได้ขี่นะ ซึ่งผมจะวางเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทางรองก็แล้วก็จะมีทางเป็นเขา มีโค้งซ้ายโค้งขวาสวยๆให้เราได้ลองใช้ประสบการณ์ เรียกว่าใช้ขับขี่เพื่อความสนุกสนานพอนะครับ